สวัสดีครับ ช่อง Active Learner ครับ คลิปนี้ก็จะเป็นการเขียนภาพ สาม มิติ ในชิ้นส่วนที่ชื่อว่า Helical Bevel Gear หรือที่เราเรียกว่ารางเอียงเกียร์นะครับ เดี๋ยวเราไปดูขนาดครับว่าเราจะเริ่มเขียนจากจุดไหน ที่ขนาดของตัวแบบ เราก็จะเริ่มจากการเขียนในส่วนของเส้นตรงที่เป็นแนวตั้งนะครับ ซึ่งก็จะมีเส้นอ้างอิงเส้นแรกเป็นหลักก็จะมีความยาวอยู่คือ หกสิบห้า มิลลิเมตร ตัวนี้จะบอกเป็นเส้นผ่าศูนย์กลางนะครับ เราก็จะใช้ระยะนี้เป็นตัวเริ่มต้นนะครับ แล้วก็ทำการ Copy ออกนะครับ ออกไปทางด้านขวามือตามระยะที่ปรากฏในแบบ ก็จะมี สามสิบสอง แปดสิบ หนึ่งร้อยสอง หนึ่งร้อยสิบสอง หนึ่งร้อยห้าสิบแปด แล้วก็ หนึ่งร้อยหกสิบสาม นะครับ เดี๋ยวเราไปเริ่มเขียนกันเลยครับ ใช้คำสั่ง line ก็คือพิมพ์ L พิมพ์ L Enter เสร็จแล้วก็ขีดนะครับลงมาด้วยระยะก็คือ หกสิบห้า Enter ถัดไปก็คลิกที่เส้นที่เราวาด ใช้คำสั่ง copy นะครับ co co Enter นะครับ co Enter คลิกที่กลางเส้น ตรงนี้ให้เรากด เอฟ แปด ไว้ด้วยนะครับ ก็คือเปิดฟังก์ชันของ Auto Mode ไว้ด้วยนะครับ เพื่อที่เส้นของเราจะได้ตรงกัน เส้นถัดไปก็คือ สามสิบสอง Enter ถัดไปคือ แปดสิบ Enter ถัดไป หนึ่งร้อยสอง Enter ถัดไป หนึ่งร้อยสิบสอง Enter หนึ่งร้อยห้าสิบแปด Enter แล้วก็เส้นสุดท้ายคือ หนึ่งร้อยหกสิบสาม Enter แล้วก็จะได้เส้นทั้งหมดแบบนี้ครับ ทั้งหมด เจ็ด เส้น ถัดไปใช้คำสั่งลายเหมือนเดิม L ให้ขีดเป็นเส้นแนวนอนนะครับ จาก midpoint เส้นแรกไปหา midpoint เส้นสุดท้าย ก็จะเป็นเส้นที่แบ่งกึ่งกลางนะครับ ของเส้นตรงที่เราวาดไป ถัดไปไปดูที่แบบนะครับ ทีนี้เราจะทำการ Copy เส้นที่เราวาดแนวนอนเมื่อกี้นะครับ ก็จะ Copy ขึ้นไปก็คือจะเป็นครึ่งหนึ่งของเส้นที่เราวัดไว้นะครับ ก็จะมีเส้นนี้ ครึ่งหนึ่งก็คือ สี่สิบห้า เส้นนี้ครึ่งหนึ่งก็คือ สามสิบเก้า เส้นนี้ สามสิบแปด นะครับ แล้วก็เส้นนี้ยาวมาคือ สามสิบหก แล้วก็เส้นสุดท้ายก็คือ สามสิบสองจุดห้า คลิกที่เส้นนะครับ ซี โอ Enter คลิกที่กลางเส้นดึงขึ้นไปเส้นแรกก่อนนะ เส้นแรกคือ สี่สิบห้า ถัดมา สามสิบเก้า สามแปด สามหก แล้วก็เส้นสุดท้าย สามสิบสองจุดห้า Enter เราก็จะได้เส้นทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เส้นนะครับ เสร็จแล้วให้ทำการต่อเส้นชุดนี้ขึ้นไปก่อนนะครับ สองเส้นนี้ สองเส้นนี้ก็จะต่อขึ้นไปจนถึงเส้น สี่สิบห้า ก็ใช้คำสั่ง extend นะครับ ex extend enter เสร็จแล้วเราก็คลิกที่เส้นนี้นะครั้งที่หนึ่ง ครั้งที่สอง ลากผ่านนะครับ ครั้งที่สาม ครั้งที่สี่ ถัดมาเส้นนี้ เส้นนี้ก็จะต่อไปจนถึงเส้น สามสิบเก้า นะครับ ครั้งที่สอง ครั้งที่สาม เส้นนี้ก็จะต่อไปถึงเส้น สามสิบแปด สองครั้ง แล้วก็เส้นนี้ก็จะต่อไปที่เส้น สามสิบหก นะครับ สองเส้น เสร็จแล้วใช้คำสั่ง trim นะครับ ในการตัด T R Enter T R Enter ตัดเส้นนี้ก่อนนะครับ หนึ่ง ถัดมาก็เส้นนี้ สอง สาม แล้วก็เส้นนี้ แล้วก็ยาวข้างล่างตรงนี้นะครับ ตรงนี้ ตรงกลาง ตรงนี้ขึ้นไปนะครับ ก็จะได้รูปแบบนี้ก่อนนะครับถัดไปก็จะมีส่วนโค้ง โค้งคือโค้งนี้นะครับ โค้งนี้ของเราก็จะต่อไปที่จุดตัดของเส้น สามสิบหก ก็จะมีรัศมีอยู่คือ สิบเอ็ด เราก็ใช้คำสั่ง arc arc ที่ชื่อว่า start end radius ตัวนี้ก็จะเป็นการกำหนดจุดเริ่มต้นจุดท้ายแล้วก็กำหนดค่า radius นะครับเราคลิกเข้าไป เสร็จแล้วก็คลิกที่จุดนี้จุดที่หนึ่ง จุดนี้จุดที่สองดึงลงมา ป้อน สิบเอ็ด enter ก็จะได้โค้งแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วก็ใช้คำสั่ง tr สั่งตัด ตัดนี้ออกไป ทีนะครับ เส้นนี้ถ้าเราคลิกไปแล้วเมื่อกี้เส้นเหมือนจะไม่ชนกัน เราคลิก คลิกขยับไปต่อที่ปลายเส้นโค้งได้เลยนะครับ คลิกที่จุดคลิปเลื่อนขึ้น หลังจากที่เราตัดเสร็จแล้วเราก็จะได้รูปนี้นะครับ เสร็จแล้วให้ทำการจอยก็คือรวมเส้นให้เป็นเส้นเดียว คลิก พอสขึ้นมาคลุมทั้งหมด พิมพ์ตัว J J ก็คือ join enter สังเกตว่าทุกเส้นก็จะถูกรวมเป็นเส้นเดียวนะครับนี่คือรูปแรก รูปที่สองที่จะต้องขึ้นรูปก็คือ ในส่วนของฟันเฟืองตรงนี้นะครับ ซึ่งฟันเฟืองตัวนี้ก็จะมีความ ความยาวของเฟืองอยู่ก็คือ แปดสิบ ลบกับ สามสิบสอง ก็จะเหลืออยู่คือ สี่สิบแปด นะครับแต่ว่าเราจะต้องขึ้นรูปเฟืองตัวนี้ขึ้นมาก่อน ทีนี้ขนาดของเฟืองจะอยู่ตรงนี้นะครับ ก็จะมีเส้น ไดมิเตอร์ของ เฟือง อยู่ก็คือ เจ็ดสิบสอง แล้วก็ตัวฟันของฟันเฟือง ก็จะมีความยาวอยู่ สิบ แล้วก็สูงคือ ห้า นะครับ ก็ไปใช้คำสั่ง center diameter center diameter เราคลิกออกมา เอาจุดนี้เป็นจุดอ้างอิงนะครับ ลากเมาส์ลากเมาส์ออกมาสัก สักประมาณ เจ็ดสิบ ก็แล้วกันนะครับ ประมาณนะครับ ตรงนี้ไม่ตัวเลขเท่าไหร่ก็ได้นะ เสร็จแล้วก็คลิกลงไป แล้วก็ดึงออกมา diameter สามสิบสอง enter ขอไป เจ็ดสิบสอง ครับ เจ็ดสิบสอง ไม่ใช่ สามสิบสอง ถัดไปใช้คำสั่ง line line คลิกจากจุดศูนย์กลางวงกลม ลากขึ้นไปสัก สักห้าสิบนะครับ ห้าสิบ enter เสร็จแล้ว คลิกที่เส้นตรงเส้นนี้ copy C O C O enter คลิกดึงมาฝั่ง ซ้ายมือห้า ฝั่งขวามือห้า ก็จะได้แบบนี้นะครับ ถัดไปวาดเส้นลาย L enter ขีดแนวนอนมีระยะคือสิบ เสร็จแล้วก็คลิกที่เส้นนะครับคลิกที่เส้น คลิกจุดกิฟตรงกลาง ลากลากลงมาวางที่ quadrant ของวงกลมตรงนี้นะครับ เสร็จแล้ว copy C O enter copy จากจุดกึ่งกลางตรงนี้ขึ้นไป สิบ ไปอ่ะขออภัย ไม่ใช่สิบนะ ห้านะ ขึ้นไปห้านะครับ enter เราก็จะได้รูปแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วก็ใช้คำสั่ง tr พิมพ์นะครับตัดเส้นออกไป เส้นออก เส้นนี้ เส้นนี้ แล้วก็เส้นนี้นะครับออกไปเลย ก็จะเหลือ เส้นที่มีระยะห่างแบบนี้นะครับเสร็จแล้ว ให้ทำการคลิกคลุม ใช้คำสั่ง move คลิกคำสั่ง move คลิกปลายเส้น เลื่อนลงมา ให้ชนพอดีนะครับ เสร็จแล้วก็คลิกหลังจากนั้นก็ลบเส้นสามเส้นนี้ทิ้งไปเลย ทีนี้ตัวตัวเฟืองเฟืองถ้าตามแบบก็จะมี จะมีระยะอยู่ทั้งหมด จะมีอยู่สิบสามชิ้น สิบสามชิ้น ก็คลิกคลุมหนึ่ง สอง สามเส้น แล้วก็ใช้คำสั่ง polar array คลิกที่ polar array แล้วก็คลิกจุดศูนย์กลางของวงกลม ตอนนี้จะขึ้นมาทั้งหมดหกฟันนะครับเราก็ เปลี่ยนตรงนี้จากหกเป็น สิบสาม สิบสาม enter เสร็จแล้วก็ใช้คำสั่ง tr ตัดเส้นนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม ตัดเสร็จแล้วให้ทำการแยกเส้นนะครับคลิกปุ่ม ใช้คำสั่ง explode ex p l o d e ตัวนี้ก็จะเป็น คำสั่งที่ใช้สำหรับการแยกวัตถุนะครับ หลังจากแยกเสร็จแล้วก็ join ก็จะเป็น เส้นเดียวกันนะครับ แบบนี้ ถัดไปในส่วนของตัว ดอกจอกที่อยู่ด้านหน้านะครับ ดอกจอกที่อยู่ด้านหน้า คือตัวนี้ ตัวดอกจอกที่อยู่ด้านหน้าก็จะมี diameter อยู่คือหนึ่งร้อย แล้วก็ตัว ดอกสูงสุดจากตรงกลางนะครับออกไปแปดสิบห้า ตัวเส้นบนสุดสิบห้าฐานล่างสี่สิบแล้วก็มี เรเดียนอยู่หกสิบห้า ก็ใช้คำสั่ง Center Diameter คลิก จากจุดนี้นะครับ ออกไป เอาประมาณสักหนึ่งร้อยนะครับ คลิก ก็ดึงออกมา พิมพ์หนึ่งร้อย Enter แล้วใช้คำสั่ง line L Enter คลิกจากจุดศูนย์กลาง ขึ้นไปด้านบน แปดสิบห้า Enter คลิกคำสั่ง line พิมพ์ line นะครับ L Enter แล้วก็ขีดเส้น ด้านบน ให้เป็นแนวนอน ด้านบนเมื่อกี้ขนาดของเราคือสิบห้านะครับ สิบห้า Enter แล้วก็คลิก ย้าย คลิกย้ายมาที่ปลายเส้นตรงนี้ ส่วน ขอบด้านล่างจะมีระยะ ห่างกันสองข้างอยู่สี่สิบ เราก็จะ copy นะครับ C O copy จากเส้นกลางออกไป ด้านซ้าย ด้านซ้ายยี่สิบ ด้านขวา ยี่สิบ เสร็จแล้วถัดไปก็จะใช้คำสั่ง arc ในการวาดส่วนโค้งนะครับ ก็จะเป็นคำสั่ง start end radius คลิกลงไป คลิกจุด start จุดนี้นะครับ จุดนี้ แล้วก็จุด end ให้ขึ้น intersection ก่อนนะครับก็คลิก แล้วดึงออกมาป้อนระยะคือ หกสิบห้า Enter คำสั่งเดิมอีกครั้งหนึ่ง คลิกจุด Start ตรง Intersection แล้วก็คลิกจุด End ตรง End Point ป้อน หกสิบห้า Enter ขอใหม่ครับเมื่อกี้ผิดพลาด กด Delete Start End Radius นะครับ คลิกจุดนี้ Intersection หนึ่ง แล้วก็ End Point สอง แล้วก็พิมพ์ หกสิบห้า Enter ก็จะได้สองฝั่งที่เหมือนกันนะครับ หรือว่าใครจะใช้คำสั่ง Mirror จากฝั่งนี้ก็ได้เช่นกันนะครับ ถัดไปก็คลิกที่เส้นนี้ หนึ่ง สอง สาม ชิ้นงานของเรามีอยู่ทั้งหมด หก ฟันนะครับ เราก็ใช้ Polar Array คลิกจุดศูนย์กลาง เป็น หก พอดีนะครับ ก็ Enter ไปเลย แล้วก็ลบเส้นอ้างอิง สามเส้นนี้ทิ้งไป ถัดไปก็ใช้คำสั่ง tr Enter คลิกตัด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ตัดเสร็จ ปุ่ม Export แตกไฟล์ก่อนนะครับ Export แตกเสร็จปุ่มอีกรอบหนึ่ง Join J Enter ตัวนี้ก็จะเป็นรูปเดียวกันแล้วนะครับ ที่ตามแบบ ตามแบบตรงนี้ เราจะต้องทำอยู่ทั้งหมดสามสเก็ตนะครับสามสเก็ตนั่นก็หมายถึงว่าเราจะต้อง Copy ดอกที่เราวาดเมื่อกี้สามชิ้น ซึ่งสามชิ้นนี้เราจะวางระยะเท่าไหร่นะครับ ระยะแรกก็คือตัวฐาน ระยะที่สองคือกึ่งกลางของ เก้าสิบห้า กึ่งกลางของ เก้าสิบห้า ก็คือ สี่สิบเจ็ดจุดห้า นะครับ แล้วก็วางบนสุดก็คือ เก้าสิบห้า แล้วก็ให้ทำสเกลนะครับทำสเกล หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า แล้วก็ ห้าสิบ แล้วก็เราก็จะหมุนนะครับตัวตัวกลาง สิบห้า องศา แล้วก็ตัวบนสุดก็จะเป็น สามสิบ องศา แล้วก็ไปที่มุมมองที่เป็น เอส ดับเบิลยู Isometric ก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะ Copy ขึ้นไปก่อน คลิกที่ชิ้นงาน C O Enter ให้คลิกที่จุดศูนย์กลาง ตัวนี้ให้เรากด เอฟ แปด ก่อนนะครับ กด เอฟ แปด ไว้เพื่อที่แกนเราตอนที่ Copy ขึ้นไปจะได้เป็นศูนย์กลางเดียวกัน ให้ลากเมาส์ขึ้นตามแกน Z พิมพ์ตัวแรกก่อนเลยก็คือ สี่สิบเจ็ด จุดห้า สี่สิบเจ็ดจุดห้า Enter ตัวที่สองคือ เก้าสิบห้า Enter เราก็จะได้สามชั้นแบบนี้นะครับ ทีนี้ชั้นบนสุดจะทำสเกลก็คือเล็กสุดก็คือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ คลิกชิ้นงานคลิกคำสั่งสเกล คลิกที่ศูนย์กลาง ให้ขึ้น center นะครับ ขึ้น center แล้วก็คลิก ลากเมาส์มาพิมพ์ ศูนย์จุดห้า Enter ถัดไปชิ้นที่สอง ก็สเกลเหมือนกัน คลิกที่จุดศูนย์กลาง ลากเมาส์ให้เจอ center นะครับ คลิกลงไปนะครับ ตัวนี้ เจ็ดสิบห้า เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็คือ ศูนย์จุด เจ็ดห้า Enter ส่วนชิ้นล่างก็จะเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้คือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อันนี้ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ ตัวบนสุดคือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เสร็จแล้วเปลี่ยนมุมมองไปที่ Top View เราก็จะเห็นว่าก็จะมีสามชิ้นซ้อนกันอยู่แบบนี้ ทีนี้เราก็จะ rotate นะครับ ชิ้นบนสุด คลิกชิ้นบนสุดใช้คำสั่ง rotate คลิกจุดศูนย์กลาง หมุน สามสิบ สามสิบ องศานะครับ สามสิบ องศา แล้วก็ตัวที่สอง rotate ที่ศูนย์กลาง หมุน สิบห้า สิบห้า องศา ก็จะได้รูปแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วก็เปลี่ยนมุมมอง เป็น เอส ดับเบิลยู Isometric ที่เรามาขึ้นรูปครับ ตัวแรกตัวนี้ ตัวนี้เราก็จะใช้คำสั่ง extrude นะครับ ถ้าถ้าใครไม่ใช้ extrude ก็ใช้ตัว press pull ก็ได้นะครับ นี่คือ extrude เมื่อกี้ระยะที่เราวัดไว้ก็คือ สี่สิบแปด นะครับ สี่สิบแปด enter ถ้าใครใช้ extrude ก็คือให้ให้คลิกที่ตัวเส้นงานก่อนย้อนกลับนะครับ ที่ถ้าเกิดว่าใครใช้ ใครใช้ press pull ก็คลิกคำสั่ง press pull แล้วก็คลิกตรงพื้นที่ตรงกลางชิ้นงาน ยกขึ้นมา สี่สิบแปด เพราะฉะนั้นสามารถใช้ได้ทั้งสองคำสั่งนะครับใครจะใช้ extrude ก็ได้ ใครจะใช้ press pull ก็ได้นะครับ ถัดไปอีกชิ้นหนึ่งชิ้นตรงกลาง ชิ้นนี้ก็คลิกชิ้นงาน ชิ้นนี้จะต้องขึ้นรอบแกนนะครับคือใช้คำสั่ง revolve คลิกชิ้นงานแล้วก็คลิก revolve แล้วก็คลิกแกนอ้างอิงคือแกนนี้ แกนจุดเริ่มต้นอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ วิ่งไปทางแกนนี้ ก็ให้พิมพ์สามร้อยหกสิบองศา คือหมุนรอบแกนสามร้อยหกสิบ Enter แล้วก็ชิ้นสุดท้าย ชิ้นนี้นะครับ เราจะขึ้นรูปโดยใช้ loft loft ก็คลิกชิ้นล่างสุดชิ้นหนึ่ง ชิ้นตรงกลาง แล้วก็ชิ้นสุดท้าย ชิ้นบนสุดแล้วก็ Enter นี้เราไปดูมุมมองที่เป็นสีเทา ก็จะได้สามชิ้นแบบนี้นะครับถ้าเกิดว่าแสงมันจ้าไป เราก็ลดแสงลง ก็จะได้สามชิ้นแบบนี้ ถัดไปเดี๋ยวเราจะประกอบนะครับ ก่อนที่จะประกอบเราจะต้องหมุนชิ้นงานก่อนชิ้นแรกคือชิ้นนี้ คลิก ที่กลุ่มชิ้นงานนะครับ แล้วก็ไปที่ สาม ดี Rotate คลิกวงกลมสี เขียว วงสีเขียวนะครับ เสร็จแล้วดึงลงมา เก้าสิบองศา ก็จะได้แบบนี้นะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งคือตัวนี้ คลิก สาม ดี Rotate คลิกวงกลมสี เขียว วงกลมสีเขียวนะครับ แล้วดึงลงมา เก้าสิบ ก็ได้สามชิ้นแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วให้เปลี่ยนเป็นมุมมอง สอง ดี Wireframe เพื่อที่เราจะเห็นเส้นเพื่อที่จะนำไปประกอบได้ง่ายขึ้น ก็คลิกคุมชิ้นงานชิ้นนี้นะครับ เสร็จแล้วก็ใช้คำสั่ง move ยกเลิก เอฟ แปด ก่อนนะครับ เสร็จแล้วเราก็ คลิกที่ตัว center ของชิ้นนี้ แล้วก็เอาไปวางไว้ตรง center ของวงนี้นะครับวงด้านในตรงนี้นะ เป็น center นะครับคลิกลงไป ถัดไปชิ้นนี้ Move คลิกที่ตัว Center เหมือนกัน แล้วก็มาวางที่ Center นะครับ ของตัวนี้ตัวหน้า คลิกลงไป ก็จะได้แบบนี้นะครับ เปลี่ยนมุมมอง เป็น สีเทา เราก็จะได้ชิ้นงานแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วให้เราทำการคลิก คำสั่ง Union Union ก็คือการรวมชิ้นงานอ่ะแต่ว่าก่อนอื่นก่อนที่เราจะรวมเดี๋ยวเราตรวจสอบ ทางด้านซ้ายมือก่อน ว่ามุมมองด้านซ้ายมือ ชิ้นงานของเรามันอยู่ศูนย์กลางไหม ก็จะอยู่ศูนย์กลางพอดีแบบนี้นะครับ ถือว่าใช้ได้ ถูกต้อง เปลี่ยนมุมมองเดิม ทีนี้ถัดไปก็ใช้คำสั่ง Union Union เพื่อรวมชิ้นงานสามชิ้น คลิกคำสั่ง Union คลิกชิ้นที่หนึ่ง คลิกชิ้นที่สองคลิกชิ้นที่สาม สามชิ้นแล้วก็กด Enter หนึ่งครั้ง ถ้าเราคลิกดูนะครับก็สามชิ้นก็จะถูกรวมเป็นชิ้นเดียวกัน ทีนี้ถ้าเกิดว่าเราจะใส่พื้นผิวของงาน ก็ไปที่ Annotate นะครับขออภัย ไปที่ Visualize นะครับ แล้วก็ไปที่ เปลี่ยนตัวนี้เป็น Shade with Edge นะครับ เราก็เห็นว่าตัวสีเดิมเนี่ยก็จะเป็นสีตาม layer แล้วก็เราก็ไปที่ Material Browser เดี๋ยวรอหน้าต่างนะครับ ตัว Material แป๊บหนึ่ง เสร็จแล้ว ถ้าเกิดว่าเราจะเอาวัสดุชิ้นไหนนะครับเช่นเราจะเอาตัวนี้ แล้วก็คลิกหัวศร เลื่อนไปข้างบน ก็จะมาโชว์อยู่นี้นะครับเสร็จแล้วเราก็ดึงเข้ามาใส่ชิ้นงานเรา แล้วก็จะได้แบบนี้แล้วก็ปิดไปเลย ทีนี้ถ้าเกิดว่าเราจะปรับสีปรับแสงก็สามารถปรับแต่งตัวนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็จะได้ชิ้นงานแบบนี้ นี่คือแสงขาวนะครับ นี่คือมืดสว่าง สำหรับ ชิ้นงานนะครับตัว ลานเอียงเกียร์นะครับหรือว่า Helical Bevel Gear ก็คงมีวิธีการเขียน ง่ายๆเพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมกดติดตามช่อง Active Learner เพื่อให้กำลังใจ ในการทำคลิปดีๆต่อไปครับสวัสดีครับ